สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครอยากรู้เรื่องราวของคุณเองนะครับผมมาดูดวงส่วนตัวกับผมได้นะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมาดูที่ไพ่ใบแรกก็ เหมือนเดิมนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Star เข้ามาหลายๆท่านรู้สึกเหมือนกับผิดหวังเสียใจเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เป็นไพ่ The Star เข้ามาเหมือนคุณเป็นกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งกลับมามีเสน่ห์กลับมาดูอ่อนโยนอ่อนวัยหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรมีเสน่ห์ในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับไพ่เลยเป็นไพ่ของไพ่ The Star เข้ามาเหมือนกับเราดูเด็กลงไปดูเหมือนกับมีความสดใสมีความร่าเริงเคยร้องไห้เคยเสียใจตอนนี้เหมือนกับมีการที่ protect ตัวเองหรือมีการที่เหมือนกับเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้นมาแล้วซึ่งมันขึ้น The Star เข้ามาผมเลยคิดว่าตอนนี้มันมีความหวังใหม่ๆเกี่ยวกับความรักแต่ท่านมีโอกาสมีความหวังหรือช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคนก็มองนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคนก็แบบจะเข้ามาคุยด้วยหรืออาจจะมีคนสนใจเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไพ่ใบต่อมาคือ King of Wands เข้ามา ผมเลยคิดว่าคนเก่าของคุณเนี่ยจะเป็น King of Wands นะครับผมหรือว่าใครก็ตามที่คุณเคยผ่านความรักมาเนี่ยอาจจะเจอความรักที่เหมือนกับเป็น King of Wands เจอความรู้สึกที่เหมือนกับเขาไม่ได้แคร์เรามากพอหรือเขาไม่ได้ใส่ใจหรือเขาไม่พร้อมไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยแหละนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้คุณเลยเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ ใจร้อนเอาแต่ความคิดของความต้องการของตัวเองไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของเราบ้างว่าเรารู้สึกไงไม่พร้อมมีชัดเจนไม่พร้อมจะมีใครในชีวิตแต่ก็เข้ามาหาเราพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่หกไม้เท้าเข้ามาเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับอ้าวแล้วคุณเข้ามาหาฉันทำไมกว่าจะพยายามคบกันมากว่าจะทำความรู้จักกันได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าอยากรู้จักกันอยากเปิดใจให้ใครเนี่ยก็เปิดใจแล้วก็รักคนนั้นไปเลยแต่ไพ่หกไม้เท้ามันผ่านอะไรกันมาเยอะมันผ่านเรื่องราวกันมาตั้งเยอะแยะ ก็คิดว่าไพ่หกไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกแหละว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งจริงๆเนี่ยมันผ่านการศึกษากันเยอะก็เหมือนกับไพ่ King of Wands ใบนี้แหละคุณเคยผ่านเรื่องราวความรักนะครับผมที่ใช้ความรักให้กับใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกแบบว่าเราให้เขาไปอ่ะเราพยายามศึกษากันเราพยายามไปต่อด้วยกันแต่ความชัดเจนไม่มีสักทีหนึ่งความพร้อมที่จะแคร์เราบ้างหรือสนใจให้ความรู้สึกหรือให้ค่าของเราเนี่ย ไม่พร้อมจะมีเราเนี่ยก็อย่าเข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้กันดีกว่าไพ่หกไม้เท้าเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ มันเป็นการพยายามที่จะไปให้ถึงยอดเป้าหมายแต่เหมือนกับเราปีนอยู่คนเดียวเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เราลุยนะเราพร้อมจะลุยเราพร้อมจะไฟเราพร้อมจะต่อสู้แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เห็นปลายทางทำไปเรื่อยแล้วเขาเหมือนกับไม่ได้ต้องการแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องการเราไม่อยากมีเราในชีวิตเนี่ยไพ่ก็เลยขึ้นมาว่าถ้าเธอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ควรเข้ามาในชีวิตของฉันนะเธอก็ไม่ควรที่จะเข้ามารักกันไม่ควรจะเข้ามาทำร้ายกันเพราะไพ่หกไม้เท้าใบนี้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราเคยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะเราเคยรักกันมากมายแค่ไหนเราเคยผ่านสิ่งต่างๆอุปสรรคมากมายปัญหามากมายมาตั้งเยอะถ้าคุณไม่ได้รักฉันจริงๆคุณไม่ต้องการที่จะมีใครในชีวิตแบบชัดเจนจริงๆเนี่ยคุณก็ไม่ควรจะเข้ามาในชีวิตไม่ควรจะเข้ามาทำร้ายกันหรือทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเจ็บปวดเสียใจแบบนี้นะครับไพ่เลยเกินไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าตอนนี้คุณเองค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามาแล้ว พร้อมจะลุยต่อแล้วหรือไม่ได้พร้อมจะลุยต่อหรอกแต่มีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณในเรื่องของหน้าตารูปร่างของเรารูปลักษณ์ของเราภายนอกเพราะเราดูเหมือนกับอ่อนโยนอ่อนวัยหรือเป็นเด็กที่เหมือนกับมีความสุขจะทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปตอนนี้ ก่อนหน้านี้คุณอยู่กับเขาไปเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนกับไปทุ่มเทความรักไปอยู่กับเขาด้วยความมั่นคงไปไหนก็ไปด้วยกันแต่ตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเด็กถือไม้เท้า เส้นทางของคุณหรือชีวิตของคุณเนี่ยมีเรื่องตื่นเต้นรอคอยคุณอยู่อะไรที่คิดว่าน่ากลัวอะไรที่คิดว่าเจ็บปวดอะไรที่คิดว่าเสียใจเนี่ยคงไม่เจ็บปวดเท่ากับที่เราเคยเจอมาหรอกหรือเราเคยผ่านมาหรอกไพ่เด็กถือไม้เท้าในนี้เลยบอกว่าตอนนี้เหมือนกับเราพร้อมจะลุยพร้อมจะไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำอยากทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอใครไม่ต้องมานั่งสงสัยไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดไม่ต้องมานั่งทนว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะทักเรามานะเมื่อไหร่เขาจะมาหาเรานะเมื่อไหร่เราจะไปเที่ยวด้วยกันเมื่อไหร่จะแบบไปนี่กันไหมไปนี่กันไหมกินนี่กันไหมวันหยุดเราจะทำอะไรกันดีตอนนี้ไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาคุณสามารถตัดสินใจว่าอยากไปทำอะไรก็ทำอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมีความสุขหรือคุณอาจจะพบเจอความสุขที่เหมือนกับมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณเข้ามาเหมือนกับว่าชวนคุณไปนู่นไปนี่อยากมีการที่เหมือนกับชอบในสิ่งที่คุณเป็นชอบในสิ่งรักในสิ่งคุณเป็นรอบรักในตัวของเราจริงๆนะครับซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าชอบในความสนุกชอบในความที่เหมือนกับอยู่คุณแล้วมีความสุขเนี่ยแหละก็เลยเข้ามาหาคุณพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามา ก็คิดว่าตอนนี้คนใหม่ก็เข้ามานะครับเป็นอัศวินถือไม้เท้าคุณเหมือนกับคนที่เหมือนกับเริ่มจุดเทียนติดอีกแล้วเทียนที่มันดับไปไฟที่มันดับไปเนี่ยก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่จุดเทียนใหม่ขึ้นมาใหม่ ก็คิดว่าแสงสว่างที่มันดับไปเนี่ยย่อมมีแสงสว่างอีกดวงนึงขึ้นมาเสมอความมืดย่อมมีแสงสว่างตอนกลางคืนก็ต้องมีตอนเช้าถูกไหมครับมันก็เหมือนกันนะครับความรักก็เช่นกันความเจ็บปวดความเสียใจก็ต้องมีการเยียวยามีการพัฒนามีการรักษาพบเจอสิ่งใหม่ที่มันมีความสุขนะครับมีความทุกข์มีความเสียใจก็ต้องมีความสุขมีความรักที่มันแย่ก็ต้องมีความรักที่มันดีๆแน่นอนครับคนนี้คือคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญขอบอกนะผมว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้สึกดีเข้ามาหาคุณด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับ มั่นคงดูดีดูแบบเอาความรู้สึกดีๆมาให้เราแต่ไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเลยว่าผู้ชายที่เข้ามาหาคุณตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ความที่เหมือนกับต้นไม้ลองนึกถึงการปลูกต้นไม้ดีนะดูนะครับว่าเราปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดเนี่ยก็ต้องคอยแบบพรวนดินรดน้ำค่อยๆรดค่อยๆดูแลถ้าคุณเร่งให้มันโตหรือว่าไปใส่ปุ๋ยมันเนี่ยตั้งแต่มันเป็นเมล็ดเนี่ยมันก็จะโตด้วยความรู้สึกเหมือนกับโตแล้วมันก็ไม่แข็งแรงสักวันนึงมันต้องตายตายแล้วเร็วด้วยจบเร็วด้วยก็เหมือนความรักเหมือนกันปล่อยให้ความรักเนี่ยเป็นเหมือนกับต้นไม้เถอะนะครับเป็นใช้เพียงใช้เวลาใช้ความศึกษากันให้เหมือนกับค่อยๆปลูกมันจะยืนยงเท่าไหร่เนี่ยหรือมันจะปลูกต้นไม้ต้นนี้หรือความรักของคุณของกันและกันเนี่ยจะมั่นคงแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วก็คนคนนี้นั่นเองอย่าให้รีบนะผมค่อยๆศึกษาค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ดีแล้วนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมก็ไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามา ถามว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดยังไม่มีใครเข้ามาและยังจมอยู่ความรู้สึกเก่าๆหรือความรักเก่าๆที่เขาเหมือนกับมาบอกเราว่าเฮ้ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอเป็นยังไงเธออยู่ได้ไหมเธอโอเคไหม ไพ่ขึ้นมาว่าตอนนี้ขึ้นมาว่าคุณถือถ้วย คุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าคุณก็เห็นแล้วเนี่ยว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณ คุณก็รู้เนี่ยว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน คุณก็รู้นะว่าฉันเจ็บแค่ไหนตอนที่คุณจะจากฉันไปเดี๋ยวคุณมาบอกว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาว่าคุณถือถ้วย คุณจะมาถามทำไม คุณก็รู้ดีว่าคนถูกทิ้งมันเป็นยังไง เจ็บปวดแค่ไหน เสียใจแค่ไหน วันที่ไม่มีกัน วันที่คุณไม่มีเขาแล้วเนี่ย ร่างกายของคุณที่อยู่คนเดียว ผมบอกไปแล้วถ้าเกิดใครหลายคนที่ถูกทิ้งมาแล้วอยู่คนเดียวอยู่เนี่ย นะครับ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ ลองมาเจ็บเป็นแทนกันดูไหม ลองมา จะถามมาทำไม ถามเพื่ออะไร ไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือถ้วยนะครับผม มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเราเกลียดอะในสิ่งที่เขาต้องมาคอยห่วง คอยถามว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือถ้วย มันคงไม่เจ็บหรอกมั้ง มันคงจะเจ็บไหม คนทิ้งไป คนจากกันไป คนทำร้ายกันแบบนี้ คนรักใครสักคนหนึ่งมากๆ คุณลองดูนะ คุณลองรักใครสักคนหนึ่งมากๆ แล้วคุณลองถูกทิ้งไปสิ แล้วคุณลองให้คนคนนั้นที่เขาทิ้งคุณเนี่ย ถามคุณกลับสิว่าคุณเจ็บไหม คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ ไพ่ขึ้นควีนถือถ้วยใบนี้บอกว่าเรารักเขามากนะ หลายๆท่านคงจะบอกว่าไม่เป็นอะไร หลายท่านคงบอกว่าโอเค แต่ความจริงแล้วในใจของเราเนี่ยเหมือนกับร้องไห้เสียใจเหงามากมายเลยแหละนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับเขาได้อีก เพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่า Wheel of the Year เข้ามากับ Wheel of Fortune ผมเลยคิดว่าไพ่ Wheel of the Year เข้ามาบอกว่า คุณอาจจะเลือกที่จะปล่อยให้โชคชะตามันนำพาไป เพราะไพ่ขึ้นมาว่ากงล้อแห่งโชคชะตา คุณเลือกที่จะปล่อยให้โชคชะตามันวนไป ถ้ามันใช่ก็ขอให้มันโชคชะตามันนั้นมันกลับมา หรือมันใช่นั่นเอง ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ขอให้เป็นปล่อยไปแล้วแต่เวรแต่กรรมแต่เวลานะครับผม หรือว่าแต่โชคชะตาเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ เราไม่สนใจแล้วว่ามันจะเป็นยังไง แค่ ทำที่ดีสุด รักเขา ตราบใดถ้าเกิดหัวใจเรายังมีของเขา ตราบใดหัวใจถ้าเกิดเรายังรักคนนี้อยู่เนี่ย ก็จะอยู่คนนี้แหละ แต่ถ้าเกิดตราบใดหัวใจของเราไม่อยู่คนนี้แล้วก็ตาม ไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งไม้เท้า คุณก็เจอความรักใหม่ๆ เข้ามาแน่นอนในช่วงของปี 2563 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของไพ่ King of Cup ก็คิดว่าคุณอาจจะเจอความรักใหม่ มีการเริ่มต้นเป็นคู่รักเป็นแฟนกันเลย กับคนที่พร้อมจะดูแลคุณ เพราะว่าเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาดูแลแม้กระทั่งเด็กๆพวกนี้ แน่นอนครับการดูแลเด็กเป็นคนที่เหมือนกับอบอุ่นน่ารักเหมือนผู้ชายคนนี้เลย คุณมีสิทธิ์ที่จะพบเจอความรักใหม่ๆ ถ้าใครที่เจ็บปวดเสียใจจนไม่ไหวแล้ว เวลามันหมดแล้ว ไพ่ขึ้นมาว่า King of Cup กับหนึ่งไม้เท้า ปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักใหม่ เจอสิ่งที่ดี สิ่งที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชายที่เหมือนกับคนที่พร้อมจะดูแลอบอุ่นนะครับ แต่คนนี้เป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่คนนี้ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็จะไม่ได้คุยกับใครหรอกนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับนิ่งๆ จะไม่ค่อยแบบว่าเข้าหาหวือหวาหรือว่าหนักมาก เหมือนกับที่เราเคยเจอนะครับ หนักมาก พอไม่ต้องการก็คือไม่ต้องการเลย เหมือน King of Wands อันนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ